ฟื้น ผู้ใดก็บ่ฟื้นเบิดผู้ละหลายหมื่น มันอัดคักหลาย โตละหมื่นสองสามหมื่นพุ้นน่ะ 859 เนาะ บ่หันเนาะ ไปเอาคักเอาแน่ แต่ว่าหั่นเสียดาย บ่เอา 54 ไปตัดออก บ่หันนี่ มันจะ เขาเจ้าไปเอาก่อนเฮาน่ะนะ มันมีผู้ไปเอาก่อนเขาได้ 504 เจ้าของไปเอาอยู่ต้นขามน่ะมันได้ 05 ก็เลยว่าบ่เอาดอกเลขเขาเจ้าว่าซั่น ได้เอาเลขที่ท่านรองเพิ่นจุดเนาะ จุดธูป 859 มันก็เลยพลาดไป แต่ว่ารอบนี้เอฟซีเพิ่นว่า ขอแก้มือไปอีกจักรอบแน่ว่าซั่น ชัยภูมิ ชัยภูมิ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปไกล บัดนี้สิเอายามกลางคืน เอฟซีว่าบ่หันเป็นหยังคือบ่เอายามกลางคืน เพิ่นว่า กลางคืนจั่งใดมันเป็นตาย้านก็ดอกเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็สิไปเอาให้ มันเป็นทางเข้าทางเดียว สองข้างนี่มันจะเป็นคลองน้ำเนาะค่ะ มันก็เปลี่ยว เปลี่ยวแล้วก็ต้องเข้าไปทางในอีก ก็เลยเลือกไปกลางเว็น แล้วก็ไปเลี้ยงเพิ่นพร้อม เอาปู่กับย่าไปตั้งศาลพร้อม ก็ได้ 859 ปรากฏว่ามันหลุดเนาะพี่น้อง เจ็บคิงบ่ทันส่วง บ่มีแฮงไปเฮ็ดคลิปเลย
ไปฮอดดอนปู่ตาเพิ่นดึงขาอยู่บ่ครับ
ไปรอบบ่หันบ่ซูน แต่ว่าไปซูนอยู่ทางในอยู่โพนบักขามที่ว่าผีย่างออกมาเว้านำคนเนาะ ซูน แต่ว่าหันเห็นแต่เลข 5 นะชัดๆ พอเห็น 05 แต่มันมีคนไปเอาก่อนเฮานั่นได้ 504 เขาเจ้าว่าตรงกัน แต่เบิกทรัพย์บ่ได้เว้าสู่ฟัง
โอ้
เป็นหยังคือบ่เว้า เพราะว่าถ้าเพิ่นมาเข้าฝัน ฝันก็ฝันเป็นปริศนา ก็เลยตีบ่ถืก บ่หันน่ะ มาฝันน่ะ ฝันว่าสาสี่เหลี่ยม อยู่ในหั้นมีผู้ชาย เห็นแต่หัวเนาะ โผล่ขึ้นโผล่ลง แล้วก็มีงูเหลือมโตบักใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มุดลงไป ฝันส่ำนั่นน่ะ มันตีบ่ถืก ก็เลยว่า 59 บ่ ว่าซั่น บ่หันนี่ขออภัยที่มันหลุดเนาะพี่น้อง ย่างไปไสก็มีแต่ผู้เจ็บคิง รอบนี้คันบ่ถืกก็เซาไปเอา มันไกลแฮงพี่น้อง มันไกลแล้วก็มันเปลี่ยว เฮาไปกลางคืนก็อันตรายเนาะ คันไปเลิกหลายก็จั่งใดล่ะ เอาเป็นว่ามันบ่ปลอดภัย เพราะว่าเบิกทรัพย์ไปมาแล้ว มันเป็นบ่ปลอดภัย ก็เลยบ่ไปกลางคืนงวดที่แล้วนั่นน่ะ แต่ว่ารอบนี้ก็สิไปเอาหัวค่ำคือเก่า แต่ว่าสิบ่เดิกเนาะค่ะ ก็ตามคำเรียกร้องของเอฟซี เพิ่นก็อยากให้ไปแก้มือ แต่ว่ามื้อนี้มีฝากอยู่เด้
ครับ
ได้มาจากไสครับ
เอาอยู่นี่แล้วนั่นน่ะ ยังโจโก้อยู่หั่นน่ะ
กับปู่ลานคำเฮานี่บ่ครับ
โจโก้ เอ้า ตัวใดค่ะ
ฝันว่ามันสิไปไกลแท้ เพิ่นว่าเลขอยู่นี่อยู่นี่ว่าซั่น มื้อนั้นก็เลยเอาธูปมาจุดเบิ่งว่าให้ไปลาวเกือบสามโตเด้ ได้อัน 596 บ่ บาดมันออก 5 อิหยัง 79 บ่ อิหยังนี่ล่ะ มันออกเกือบแตกสามโต แต่ว่ามันบ่แตก ก็เลยไปขออยู่อันโพน ใกล้ๆ โพนอันแม่ท้องกลม ไปใกล้ๆ ซื่อๆ โอ้ย คัน 596 มันสิมาเลขใหญ่นี่ก็ขออันเสี่ยงทายอีกแน่เด้อ ว่าซั่น แต่บ่ทันได้ไปฮอดเด้ ย้าน เพิ่นว่าให้ถ้าเอาวันพระจั่งสิแข็งว่าซั่น โพนอันผีแม่ม่านน่ะแหม ผีท้องกลมน่ะ เขาเอิ้นน่ะนะ ก็เลยอันอยู่ใกล้ๆ นั่นล่ะ กับพี่เบิกทรัพย์นี่ล่ะ ซื้อไว้ตั้งแต่โดนแล้ว บ่ได้เฮ็ดอิหยังหั้นนะ เพิ่นจะเอาไว้เป็นหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังหั้นนะ เขามาได้ 596 อีกมื้อคืนนี่นะ ห้วย มันสิบ่มาเลขใหญ่บ่ ก็เลยว่าเอาไว้แน่จัก 5 บาท 10 บาท คันผู้ใดใจใหญ่ก็พันคูณพันไปโลด 596 หั้นน่ะ มันชนกันสองหม่อง แต่ว่าสิไปเอาแขนๆ อยู่คืนวันพระ หม่องนี่นะ มันเป็นป่าช้าเก่า เบิกทรัพย์ซื้อไว้ ยังบ่กล้าไปใกล้อยู่เด้ อยู่อันเทิงเฮ เลยบ้านเจ้าของไปหั้นนะ ซื้อไว้กับญาติเขาขาย สมัยก่อนนั่นย่าเว้าให้ฟังว่า ยามอันคนตุ๋ยเวลาท้องใหญ่เนาะ สมัยก่อนเนาะ มันเป็นป่าช้าเก่า เขาเอามาฝังไว้ต้นไม้ต้นนั่น เป็นต้นประดู่บักใหญ่แบบนี้ล่ะ
ผีท้องกลมบ่คะ
ผีท้องกลมเขาสิเอาฝังไว้นั่นแม่นเบิดกับผีเด็กน้อย เขาสิฝังไว้แม่นเบิด บาดนี้ล้างป่าช้า เขาก็ทำการขุดมีแต่หัวกะโหลกโดนนั่นล่ะ ล้างป่าช้าไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าย่าน่ะลาวสิฝันดู ฝันว่าเขามาบอกเลขว่าให้ซื้อตัวนี้ตัวนี้เด้อ ผู้ใดไปอยู่ใกล้หรือว่าเฮาได้ผ่านไปแล้วก็นำมาฝันเลย
ค่ะ
เจ็ดงวดติด เจ็ดงวดติดที่ลาวถืกหั้นน่ะ ลาวเลยว่าบ่ได้ไปโดนแล้ว เพราะว่าอันช่วงนั้นลาวได้ตั้งศาลพุ้นเนาะ บาดงัวมันละล้มแหม งัวละล้มละป่วยจั่งซี้นะ
ค่ะ
เขาอยู่ซื่อมันก็ตุ๋ยบ่มีสาเหตุอะนะ ลาวก็เลยเซาขอ เซาไปเอาเลขหม่องนี้ แต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นก็ยังอยู่ดอก คนก็เห็นแสง เบิกทรัพย์ก็เห็นเทื่อหนึ่งเด้ อันนี้เห็นเด้นี่ จักแม่นแสงอีหยัง มันสิขึ้นอยู่แถวนั่นล่ะ แถวต้นอันแม่ลูกอ่อนนั่นล่ะ
ค่ะ
มันลอยเป็นแสงกลมๆ มันลอยไป แต่ว่ามันหันสีอันนั้นเด้ สีออกส้มๆ มันลอยเข้าง่าไม้ไป ทีแรกก็ว่าแม่นเครื่องบินบ่ว่าซั่น มันลอยไปมันละหยุดซั่นติบัดนี้ มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันก็ลอยขึ้นอีกแล้วก็หายวับไปโลดน่ะแหม ห้วย มันบ่แม่นเครื่องบิน <laughs> เข้าบ้านเลยเบิกทรัพย์ก็ได้ เห็นกลางเดิกเด้ บาดนี้ลูกน้องที่มาขับรถดำให้นะ
ค่ะ
เพิ่นมานอนอยู่อันบ้านย่า เพิ่นสิมาพักอยู่นี่ เพิ่นมาทางไกลเนาะ เพิ่นจะมาขับช่วงฤดูแล้งแม่นบ่ เพิ่นต้องมานอนอยู่นี่บัด แม่ลูกอ่อนเด้บัดนี้ มานำเมีย เมียเป็นแม่ลูกอ่อน ลาวลุกขึ้นมาเหี่ยวกลางคืน ลาวซอก ลาวว่า ลาวเห็นผีเปรตย่างมาเปิดตู้กับข้าวกินข้าวแหม ลาวเลยมาบอกว่า มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานเด้อ กินกับข้าว ถ้ากินบ่หมดอย่าเอาไว้ในตู้กับข้าว พะนะ มันเป็นหยังล่ะแม่ เลยว่า โอ้ย แม่ม่านเห็นผีเปรตมาจก เปิดตู้กับข้าวจกกินแหม เที่ยงคืนตี 1 ลงไปเห็นเลยว่าซั่น ย่างมาจากโพนนั่นน่ะ มันอยู่บ่ไกลแหม มันอยู่หัวนาไปหั่น ใกล้ๆ ป่าช้าน่ะแหม
เป็นที่เก่า อันที่ของเบิกทรัพย์แม่นบ่คะ
เบิกทรัพย์มันเป็นที่ของน้า น้าเพิ่นไปอยู่สุรินทร์ เพิ่นไปได้เมียทางพุ้น เพิ่นเลยขายให้ เพิ่นขายให้ เบิกทรัพย์ก็ซื้อไว้จนว่าลืมคาว คิดบ่ออกเลยเด้ ค่ะ ก็ส่วนมากก็สิเป็นทางย่าเพิ่นไปเลี้ยงงัวน่ะนะ ก็ 3 ไร่กว่าๆ หั่นล่ะ เพิ่นเลยเว้าให้ฟังว่าสิไปหยังไกลแท้ เพิ่นว่า ค่ะ อยู่นี่ให้แม่นคือหยัง คือบ่ไปเอา เพิ่นว่า อยู่ไส เลยว่า อยู่นี่ อยู่นี่ ยังอยู่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นไปขอนั่นได้เจ็ดงวด แต่ว่างัวที่เลี้ยงไว้นะ มันดีๆ เลย ยามมื้อแลงมันล้มมันตุยไปเลยนะแหม สองตัว ลาวก็เลยเซา ลาวว่า มันบ่แม่นแนวบ่ หรือจั่งใด ลาวว่าเนาะ ลาวก็ย้านผู้เฒ่า ก็ว่าสิไปขอเอาครั้งแรกเลยนี่ แต่ว่าได้มาแขนๆ คืออยู่นี่ยังอยู่ หลักฐานยังอยู่หั่นน่ะ 596 เมื่อคืนนี่ก็วันไปสวดมนต์ สวดมนต์เลยว่า โอ้ย คันสิให้ลูกไปเอาอีหลีน่ะ ก็ให้ลูกแหน่ ลูกสิขอตำลาวเด้ว่าซั่น มันก็ได้ 596 แหม จุดสองหม่องได้ 596 ทั้งสองหม่อง มันย้านมันไปเลขใหญ่ซั่นเด้ เดี๋ยวนี้ย้านมันลอยหลังกะ 59 5995 นี่ บ่หันมันซื้อคักหลาย ซื้อจนปิ้นท้องปิ้นไส้ โอ้ย พี่น้อง จนไข้สิขึ้น บ่ทันฟื้นอยู่ เบิดหลาย
สรุปแล้ว 596
596 นี่มันสิไปรัฐบาล แม่น มั่นใจเลยงวดนี่
ครับ สองตัว
อันนี้เลขมักเด้อค่ะเด้อ
ครับ สองตัว
สองตัวน่ะมัก 59 กับ 96
59 กับ 96
แม่น สองตัวน่ะมักตัวนี้ เพราะว่า 59 นี่มันเคยแบบว่าเฮาทุ่มไปคักๆ แล้วมันบ่ออก มันสิลอยหลังเฮาน่ะแหม สำหรับลับชัยภูมิว่าสิบ่ไป ที่แรกเก็บคิงหลาย บัดเอฟซีเพิ่นว่า ตอนที่เบิกทรัพย์ถ่ายรูปภาพนิ่งต้นมะขามใหญ่ที่ว่าผีย่างออกมาเว้านำคนน่ะ เขาเจ้าเห็น 45 กับ 37 เขาเจ้าได้ฝากอันผ้าเจ็ดสีมา
เอฟซีบ่ถืก
เอฟซี เฮาบ่ถืก
เพิ่นเห็นตัวใดบ่
เพิ่นเห็นอัน 37 กับ 45 ถืกอยู่สองคน
บนล่าง
คนเบิดประเทศถืกอยู่สองคน เขาตาดี
แต่ปู่เพิ่นจะให้ตัวนี้แม่นบ่ครับ
แต่ว่าเบิกทรัพย์ว่างวดนี่มันสิมา 596 มันเป็นแบบว่า มันอยากซื้อนะแม่ มันเห็นแล้วมันอยากทุ่มเลย เอาอยู่ เมื่อคืนนี่กะจุดเด้ สิขอตำลาว มันขอบ่ได้ มันมาได้ตัวนี้อีกน่ะ 596 น่ะ เฮาเลยว่ามันสิไปเลขใหญ่บ่ ว่าซั่น มันสิลอยหลังบ่ 59 มันคือแค้นแท้ เจ็บคิงกันหลาย เพราะบางหันนี่ฟัน 59 ฟันคักฟันแน่
ครับ
ไปซื้อจนบ่มีหม่องสิซื้อ
เอฟซี รับได้ยินจากปากของเบิกทรัพย์นะครับเนาะ
ค่ะ โตนี่เฮ็ดเส้นคักหลาย บางหันนี่สิเอาเงินล้านกับ 59 งวดนี่ละพี่น้อง อย่าฟ้าวถอยมันเด้อ
ตัวใดก็ ตัวใดก็
59 นี่ละมักแฮงหลายนี่
ตัวที่มักแฮงคือตัวนี้
มันสิลอย แม่น เพราะว่ามันฝันคักหลายบางหันน่ะนะ
จ้า
อุ้ย เอาอีกตัวหนึ่งนำแน่ เอาตัวได้เด้แต่ว่ามันบ่ทันออกให้นำนำแน่
ครับ
80 ตัวเดียวหนึ่งดอกล่าง
80 ตัวเดียว
ล่างอย่างเดียว 80 มาบอกมื้อเลขออกน่ะ
ล่างอย่างเดียว
ปู่ชัยภูมิมาเขียนให้ อีหล่าไปเอาฝากระติกน้ำมาแน่ว่าซั่น บัดเอามาละ 80 มึงเกิ่งตัวบักใหญ่
สีแดงนี่บ่ครับ
ก็ยังบ่ออกอยู่ มันต้องสิต้องได้นำงวดนี่ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
หาตัวแดง
นำแน่พี่น้อง มันสิออกย้อนหลัง มันเคยเป็น คันฝันมื้อเลขออก มันสิมาออกงวดนี่ 80 ล่างอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวกับบน
บ่ มันอยู่ทางล่าง นี่ นี่ เอา
โอ้ แดงจึ่ง
รอแต่ชัยภูมิเด้อค่ะเด้อ บาทนี่ แดงจึ่งครึ่งเลย นำแน่พี่น้อง เพราะว่าฝันโตมื้อเลขออก ปัญหาว่ามันบ่ออก มันสิย้อนหลังเบิกทรัพย์เป็นประจำ คันฝันเลขเป็นโตเป็นโตได้เด้นี่ เบิดนำตัวนี้ก็เบิดได้งวดบางหันนี่
บัดนี้งวดนี้เด้
งวดนี้ละ
สิทุ่มตัวนี้บ่จ้า
สิทุ่ม 59 กับ 96 กับ 80 นี่ล่ะ สิซื้อล่างอย่างเดียว ชุดหยิบลอตเตอรี่ สิไปเหมาแผงตัวนี้ล่ะ สามตัวบน 596
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าสิมาอยู่เด้ มันเป็นใจวีใจวอน มันคือจังมันอยากทุ่มแหม มันอยากซื้อ
มันมักตามมาทีหลัง
มันมัก มันอยากซื้อ อันมันเป็นอันขออยู่ลานถ้ำแต่ใดมันสิออกแหม
ค่ะ
บ่ได้ขอโดนแหม แล้วก็ว่าสิเอาตำลาวเมื่อคืนนี่ไปอันภูมิแม่ม่านก็ยังมาได้ตัวนี้อยู่น่ะนะ